สหกรณ์กรมของพี่น้องแท็กซี่ นะครับแม้กระทั่งบุตรหลานก็มากันอย่างพร้อมเพรียงกันอย่างนี้ นะครับและตรงเบื้องหน้าของท่านมีพระบรมฉายาลักษณ์ที่เด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้ นะครับในเบื้องต้นนี้ผมมีความประทับใจอย่างยิ่งและปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่านะครับในวันข้างหน้า กิจการของแท็กซี่ ในส่วนที่ผมได้มีโอกาสมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่าน เราจะร่วมมือกันทำหน้าที่ตรงนี้ ให้กิจการงานของแท็กซี่นั้น เดินหน้า นะครับในลักษณะที่มีความเป็นธรรม มีลักษณะที่ทำมาหากินในลักษณะที่คล่องตัวนะครับเวลานี้ รัฐบาลก็เดินหน้าแค่หกเดือนเจ็ดเดือนยังมาได้ไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราจะมีการลงนาม ทำในเรื่องของ รถไฟรางคู่ นะครับ ผ่านประเทศไทยทั้งสิ้นเลยครับ ผ่านเราหมดเลย ใครจะไปไหนต้องมาลงที่เราก่อน นะครับ ทั้งหลายนะครับเกิดระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนที่ดีขึ้น นะครับ การเดินทางก็จะใช้แท็กซี่มากขึ้นด้วยเช่นกันเช่นยางเช่นข้าว นะครับและก็เทคโนโลยีอื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ร่ำรวยกันด้วยพืชผลทางเศรษฐกิจเหล่านั้นแล้ว นะครับ และรัฐบาลก็กำลังโซนนิ่งพื้นที่นะครับ ว่าตรงไหนทำอะไรได้ตรงไหนทำอะไรได้ ไม่ปลูกข้าวก็ปลูกกันไปหมดไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว นะครับ และแม้กระทั่งใครที่จะมาลงทุนประเทศเราณเวลานี้เรียนให้ท่านทราบนะครับ ว่าเขาจะต้องไม่มา เอาเปรียบเราได้อีกแล้ว เมื่อมาลงทุนแล้วต้องให้เทคโนโลยีกับเราด้วย ใครจะมาลงทุนเรื่องยางจะต้องให้เทคโนโลยีในเรื่องยาง ว่าเราสามารถจะผลิต ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากยางได้เองแล้วต่อไปในวันข้างหน้าเป็นต้น เราจะไม่ขายเพียงแค่น้ำยางอย่างเดียว แทนยางดิบอย่างเดียว นะครับเราจะแปรรูปได้แล้วต่อไปในวันข้างหน้าเป็นต้น นะครับ พี่น้องแท็กซี่ก็ลองมองดูไว้นะครับมันมีอีกหลายมุมเหลือเกินในปีห้าแปดเป็นต้นไป ที่เราจะได้ร่วมกันทำมาหากิน นะครับณเวลานี้เราจับยึดอาชีพนี้อยู่เราก็เดินหน้ากันต่อไป แต่ขอให้มีความหวังว่าวันข้างหน้า ยังมีอีกหลายๆอาชีพนะครับที่จะให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ได้ทำกันนะครับผมก็ขอจะใช้โอกาสนี้ ให้ให้ความหวัง นะครับว่าประเทศของเรานั้น กำลังจะเดินหน้า ไปได้อย่างเข้มแข็งนะครับและมีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา เยอะมากนะครับในขณะนี้ ซึ่งถ้าเรามีเวลามากกว่านี้ผมก็อยากจะฉายให้ท่านดูหลายๆประการจะได้เกิดกำลังใจนะครับแต่วันนี้มีเวลาเพียงแค่นี้ก็ขอ เอ่อพูดกล่าวกับพี่น้องชาวแท็กซี่แต่เพียงเท่านี้ ผมขอแสดงความชื่นชมนะครับสำหรับการที่มารวมกันในวันนี้ครับและผมก็ยินดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องชาวแท็กซี่ แล้วก็รับกับท่านทั้งหลายว่า เราจะร่วมมือกันกับทางท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับในการดำเนินกิจกรรมต่างๆในการปกป้องปกป้องคุ้มครองดูแล พี่น้องแท็กซี่ให้ได้ทำมาหากินกัน อย่างราบรื่นโดยไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับสิ่งใดที่ที่ขาด ที่ประสงค์ก็จะจัดการประชุมหารือกันโดยใกล้ชิดนะครับแล้วทางทหารก็จะได้มาช่วยกันบริหารงานให้กับพี่น้อง จนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่มีความสุขร่วมกันแล้ว ทหารก็จะขอกลับเข้ากรมกองไปทำหน้าที่ ที่มีอยู่นะครับณเวลานี้ก็ขอมาร่วมมือกับพี่น้องในการช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันข้างหน้าเราคงจะได้มีโอกาสพบกับตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ของทางแท็กซี่กันเป็นระยะระยะนะครับในการร่วมกันแก้ปัญหา และขอให้ พี่น้องแท็กซี่และครอบครัวทุกคนนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ปีห้าแปดนะครับ ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดชะพระบารมีแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงได้โปรดดลบันดาลและพระราชทานพรให้พี่น้องแท็กซี่และครอบครัวทุกๆท่าน นะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทุกทั้งปวง คิดสิ่งใดที่ดีงามก็ขอให้สมความปรารถนาโดยเฉพาะความสำเร็จในในการทำมาหากินในการทำอาชีพและก็ครอบครัวจงมีความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาจงทุกประการนะครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด นะครับพลตรีสิงห์ทองหมีทองนะครับสักหนึ่งรางวัลให้กับ
ค่ะ
พี่น้องชาวแท็กซี่สามล้อสี่ล้อเล็กเราด้วยครับ
ค่ะเป็นรางวัลอะไรคะพี่ไก่คะ
ทีวี แอล อี ดี นะครับ
ค่ะ
หนึ่งเครื่อง
กราบขอบคุณ
ขอกราบขอบคุณท่านผู้บัญชาการอีกครั้งครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ